I feel like I'm losing my mind.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ไฟต์นี้ไม่มีผู้ชนะ สื่อดังเผยหากอันโปสาดแข้งใส่ปาเกียว บนเวทีศึก RIZIN จะเกิดอะไร ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ การแข่งขันชกมวยไฟต์พิเศษศึก RIZIN ระหว่าง The Pac-Man แมนนี่ ปาเกียว กับรุกิยะ อันโป คิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่น ที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาในเมืองไซตามะ ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับกติกาการเผชิญหน้ากันของทั้งคู่จะเป็นการชกในกติกามวยสากลทั้งหมด สาม ยก แต่มีกติกาพิเศษให้สามารถหมุนตัวชกกับหลังได้ โดยใช้แขนฟาด ดูเกมการชกเป็นทางด้านแมนนี่ปาเกียวที่เป็นฝ่ายเดินเข้าหา แต่ก็ต้องเจอกับปัญหาในเรื่องของช่วงชก และขนาดตัวของกำปั้นเจ้าถิ่นที่ใหญ่กว่าถึง สิบสี่ เซนติเมตร ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าครบ สาม ยก ไม่มีใครเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกกันได้ ทำให้กรรมการตัดสินใจชูมือให้กับนักมวยทั้งคู่เสมอกันไปในที่สุด อย่างไรก็ตามหนึ่งในเรื่องที่หลายคนกังวลก็คือรุกิยะอันโปนั้นขึ้นชื่อในเรื่องของการเตะที่หนักหน่วง และใช้ปิดบัญชีคู่แข่งมากมาย แต่ทางฝ่ายจัดได้ตั้งกฎเหล็กเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันเรียบร้อย โดยทาง แบล็คเบลต์ แมกกาซีน ดอท คอม สื่อดังในวงการกีฬาต่อสู้ได้เปิดเผยเงื่อนไขลับที่ทางฝ่ายจัดตั้งเอาไว้ว่าหากนักชกแดนประดิบวัย ยี่สิบแปด ปี เผลอใช้ลูกเตะในไฟต์นี้เมื่อไร จะต้องถูกปรับเงินเป็นจำนวนสูงถึง ห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียว